สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มา คุยในเรื่องของราศีมังกรกันนะคะเดือนเมษาพฤษภาดีจริงก็เปล่าอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์พูดให้หมดแล้วนะ12ราศีนะคะในเดือนพฤษภาคม ตอนนี้อาจารย์ก็มาอธิบายเน้นย้ำนะคะค่ะก็ให้เข้าใจ กันเลยนะคะถ้ายังติดขัดก็ไปดูใน Blockdit ได้นะคะ จาก YouTube แล้วเนี่ยอาจารย์จะแชร์ไป Blockdit นะแต่แชร์เป็นบางอันแต่ใน Blockdit เนี่ย ดาวของอาจารย์เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะก็ไปศึกษาได้นะอาจารย์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ดูอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เขียนโพสต์ไปทั้งหมดในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ย38โพสต์แล้วนะคะดาวดาวดาวนะคะค่ะก็ใน Blockdit นะแล้วก็อาจารย์ก็แชร์ไปใน Twitter ด้วยนะอันไหนที่ สำคัญสำคัญนะและก็ในเรื่องของสาระที่จะแชร์ได้นะอาจารย์ก็ทำให้นะคะทำให้ จะได้ศึกษากันไปพร้อมๆกันนะคะค่ะอาจารย์ก็จะได้ศึกษาด้วย <laughs> นะก็ ในเรื่องของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยบอกหนูดีจริงหรือเปล่าดีโดดเด่นเนี่ยตรงที่ได้พระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นกมุตเกณฑ์นะคะคือกุมลัคนาแล้วก็โดดเด่นอีกอันนึงก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยที่เรารอคอยมาถึง30ปีเนี่ยนะ30กว่าปีเนี่ยนะท่านกลับบ้านนะคะท่านไปกอบโกยสิ่งต่างๆเนี่ย30 ปีมาให้นะคะแต่ท่านี้ว่าแหมตอนนี้กลับมาบ้านแต่บ้านที่เราอาศัยอยู่ในกำลังเดือดร้อนด้วยเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยโคโรนาเนี่ยนะคะ ก็เลยแบบว่ายังยึกกึกกักกักกึกกึกกักกักกันอยู่เนี่ยเพราะว่า ดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยนะคะ ที่ทำมุมกันเนี่ยได้พอเหมาะพอเจาะ <laughs> ดาวพระอังคารท่านเดินวิกลคตินะมา เจอกับดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์เนี่ยซึ่งเล็งกับดาวพระราหูนะ พระอังคารก็เล็งด้วยนะคะในราศีธนูนะแล้วก็ยกย้ายกันขึ้นมาที่ราศีมังกรเนี่ยแล้วก็มีดาวยิ่งดาวพระมฤตยูนะรออยู่ที่ดวงเมืองดวงโลกแล้วนะคะจะเล่นงานในโลกนี้ทั้งใบแล้วนะคะโดยมี ดาวที่คอยแพร่เชื้อให้เนี่ยคือดาวพระจันทร์นะคะนะท่านเป็นน้ำนะน้ำใหญ่เลยที่แพร่เชื้อให้นะการตัดสินกันหมดชีวิตของคนก็คือดาวพระจันทร์นี่แหละนะคะดวงจันทร์เนี่ยสำคัญคือชีวิตคือแก่นของชีวิตนะของทุกๆชีวิตนะคะและเป็นผู้ที่ สามารถแพร่เชื้อได้ทั่วเลยนะคะนะก็ช่วยกันนะคะดวงดาวก็ช่วยกันในการจะปรับเปลี่ยนโลกใบนี้นะคะค่ะเราก็อยู่ระวังระวังนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะก็ทีนี้ว่า ตามอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งราศีที่ อดทนมากเลยเนื่องจากตนุรักษ์คือดาวพระเสาร์อดทนตัวเองนะไปผจญกับวิบากกรรมต่างๆมากมายแสนสาหัสนะความทุกข์เนี่ยเป็นคุณสมบัติประจำตัวของชาวราศีมังกรนะทุกข์แล้วทุกข์อีกปัญหาต่างๆมีปัญหานี้ยังไม่ทันจบปัญหาใหม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นปัญหาที่มากมายของ ชาวราศีมังกรนะบางทียังไม่ทันมีปัญหาเลยมองให้มันเป็นปัญหาขึ้นมาแล้ว <laughs> นะคะค่ะแล้วในเรื่องของการเงินเป็นพระราหูก็เป็นพระราหูก็คือครึ่งกลางๆและเป็นลมพายุก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินตลอดปู้ปิ้วปิ้วปิ้วจะว่าดั่งใบไม้ที่ปลิดปลิวมันก็ยังอ่อนไปนะมันแบบเป็นลมพายุใหญ่เลยมาปุ๊บปิวปั๊บมาปุ๊บปิวปั๊บเนี่ยหรือมีภาระหนี้สินการผ่อนส่งเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะตอนนี้ดาวการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งปกิณกะโชคนะได้เงินเยอะเงินใหญ่เงินโตก็จริงแต่ ก็จะมีอันหมดไปนะด้วยตำแหน่งของด้วยพระราหูเนี่ยท่านจะพัดไปนะท่านเป็นดาวบาปพระเคราะห์ให้คุณอนันต์ให้คุณอนันต์แล้วก็ให้โทษมหันต์ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ใน เดือนอริก็เป็นพระราหูขันธพลก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ว่างั้นเถอะนะ แต่ทีนี้เฉพาะดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์ที่เป็นสุภาของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมากลุ่มลัคนาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านงดงามอยู่แล้วนะคะด้วยดาวบุญใหญ่ส่วนดาวพระแล้วก็เป็นดาวกมุตเกณฑ์ด้วยส่วนดาวพระเสาร์เนี่ยนะท่านก็ได้ตำแหน่งสัสโยคสัสโยคก็คือพระเสาร์ท่านได้เกษตราธิบดีกุมลัคนาก็เป็นหนึ่งในปัญจมหาบุรุษโยคนั่นแหละนะคะก็ถือว่าแข็งแรงมากนะส่วนดาวพระอังคารเพิ่งแยกไปวันที่1พฤษภาจากมหาอุดนะโอ้มหาอุดเนี่ยแบบโชคลาภลาภะเนี่ยได้มาเยอะเลยนะคะเป็นเรือนลาภะแล้ว เดินทางไปที่เรือนการเงินก็คือโกยเงินมาเยอะแยะแล้วไปใช้จ่ายอย่างสบายๆเป็นอุจจาภิมุขอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าลมกับลมลมในเรือนลมนะคะ ก็พัดมาแล้วก็พัดไปนะคะมีการใช้จ่ายเยอะนะพัดมาพัดไปบางทีไปเยอะกว่ามาก็ยังได้อีกนะคะเพราะนี่เป็นลมสองลมเลยนะคะแบบพัดกันน่าดูเลยนะเพราะนั้นอาจารย์ก็ confirm ในความดีว่าอาจจะต้องรอเวลาหน่อยเพราะพระเสาร์เนี่ยท่านช้านะความดีเนี่ยอาจจะ มาแล้วล่ะนะแต่ค่อยๆมานะค่อยๆมาเอาไว้ท่านทับ องศากันก็ยิ่งดีนะไปปลายปีนะคะค่ะทีนี้เราก็ จะว่า สิ่งที่เรายังต้องระมัดระวังเพราะว่าเงินไปเยอะเพราะว่าในเรือนพันธุเนี่ยมีพระมฤตยูอยู่ก็ระวังในเรื่องการ เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดในบ้านในเรือนมีการซ่อมบ้าน ซ่อมรถเนี่ยนะ เป็นปัญหาหรือว่าอุบัติเหตุอะไรที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ รถเรือนะหรือว่าสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารักใคร่นับถือนะคะ เป็นเรือนพันธุก็เรือนคุณแม่เรือนของ สิ่งที่ต่อเนื่อง เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยที่ติดเรามานะพ่อแม่วงตระกูลที่ดินยวดยานพาหนะอะไรก็ว่าไปเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องมาแต่ปางก่อน นะว่าเรือนพันธุเนี่ยเป็นเรือนที่จะทำให้เรารู้ว่าในชาติที่แล้วเนี่ยเราเป็นมาอย่างไรถึงมามีจุดกำเนิดในเรือนพันธุแล้วสิ่งที่ติดตามตัวเรามาเนี่ยนะที่จะมีผลมาให้เราเนี่ยเกี่ยวกับวิบากกรรมเรื่องคู่เนี่ยก็เรือนปัตตนิมาแล้วและอันนี้ทำให้เราเนี่ยมี ชดใช้กรรมยังไงยังไงในเรือนกรรมะ1470จึงเป็นเรือนที่สำคัญนะอาจารย์ใส่ไว้ใน Blockdit นะแล้วก็เราจะมีโอกาสที่จะสร้างกรรม นะจากกรรมเก่ากรรมปัจจุบันและสร้างกรรมใหม่นะกรรมบุญด้วยนะกรรมก็คือทั้งการกระทำที่ทั้งดีและไม่ดีเพื่อ ไป อุบัติในอนาคตนะคะหรือว่าในชาติหน้าก็ได้นะคะเพราะนั้นเรือน ตนุพันธุ แล้วก็ปัตตนิและกัมมะจึงเป็นแกนสำคัญของชีวิตคนทุกคนนะคะค่ะ อันนี้เราก็มาดู คุยนอกเรื่องแต่อยู่ในหลักการแห่งโหราศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นเพียงอธิบาย ที่จะยืนยันว่าชาวราศี มังกรเนี่ยยังอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องมีการ รอคอยเนิ่นนานและก็อดทนเข้ามาเกี่ยวข้องนะในช่วงเดือนเมษาและเดือนพฤษภาการเงินการทองอาจจะติดติดขัดขัดนะ ยังไม่ได้เต็มที่หรือที่มีมาก็หมดไปเพราะว่าดาวพระอังคารกับดาวพระราหูก็มาช่วยพัดปลิวกันออกไปนะพัดมาแล้วก็พัดไปที่มากองกองไว้เนี่ยพัดไปให้หมดเลยนะก็มีความทุกข์อกทุกข์ใจเป็นหนี้เป็นสินก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะรอเวลาอีกนิดหนึ่งเพราะพระเสาร์ท่าน ยัง ดาวคู่พระเสาร์และพระพฤหัสบดีท่านยังเดินวิกลคติอยู่นะและเดี๋ยวท่านก็จะถอยหลังเนี่ยท่านจะถอยหลังเนี่ยถอยหลัง วันที่12พฤษภากับ12พฤษภาพระพฤหัสบดีถอยและ13พฤษภาก็จะถอยของพระเสาร์แล้วก็ยกย้ายข้ามราศีนะพระฤหัสบดีวันที่17เนี่ยยกย้ายขึ้นไปที่ ราศี ยกย้ายลงมาที่ราศีธนูนะ วันดาวพฤหัสบดีย้ายมาก่อนวันที่ 17 แล้วก็ดาวพระเสาร์ย้ายตามมาวันที่ 12นะท่านก็เดินวิกลคติคือเดินพักนะการที่ท่านเดินวิกลคตินี่แหละที่ทำให้เราต้องรอคอยนะคะความดีงามอาจจะช้าอดทนนะคะแต่ว่าสิ่งดีๆจริงๆเนี่ยรอที่จะให้กับเราด้วยเรือนนะด้วยเรือนตนุนะเรือนสุภภพแต่ตอนมาที่เรือนวินาศเนี่ยหลังกลางเดือนวันที่ 12 แล้วก็ วันที่ 17เนี่ยพฤษภาคมกรกฎาคมที่ท่านยกย้ายลงมาไม่ดีแล้วนะเราจะรู้สึกว่าแหมมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็มาเล็งกับดาวพระราหูที่ได้คู่ พระราหูเล็งกับพระเสาร์นะคะก็ ยังเรียกว่ายังถือว่าราหูอสุรินร่วมปะทะถูกพระเคราะห์เสาสวัสดิโชคยุพเยาว์วัดรุณจะสมปอง เกิดการธนาเนืองอธิษฐานอเนกนองสินทรัพย์ทั้งผองจะรุกเสร็จประสงค์ตนแน่นะอันนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดจนถึงวันที่ 10 กันยายนกรกฎาสิงหากันยานะ อีกเดือนเศษๆนะในช่วงนู้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องแบบรักษาใจให้ดีๆให้มั่นคงนะนั่งสมาธิไว้นะคะเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งกมุตเกณฑ์อย่างไรเสียนะก็ไม่ให้เราตกต่ำมากเพียงแต่ท่านไม่สามารถจะช่วยเราได้มากนะเนื่องจากการเดินวิกลคติของท่านนะคะก็อดทนรอแต่ว่าตามตำแหน่งของดวงดาวแล้วเนี่ยท่านอยู่ในช่วงดวงดีนะคะด้วยตำแหน่งกมุตเกณฑ์และเกษตราธิบดีและปัญจมหาบุรุษโยคของดาวพระเสาร์นะคะก็เดี๋ยวเรื่องของทรัพย์สินที่ดินต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้มาหรือที่มีอยู่มีอยากขายก็มีโอกาสขายเปลี่ยนเป็นเงินก็จะได้เงินได้ทองนะเป็นโอกาสที่จะได้ โชคจากทรัพย์สินหรือได้ทรัพย์สินมาเป็นโชคของเรานะคะแต่ว่าการที่ พระพฤหัสบดีกุมลัคนาก็คือพระฤหัสบดีมาต้องลักเนี่ยมี ผู้มีศักดิ์จากบีทาภายหลังจึงราชาให้ราภาคนยำเกรงนะคะก็ในช่วงแรกเนี่ยจะมี อาจจะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือเราเนี่ยอาจจะให้โทษเราแต่ต่อไปก็จะมีคนช่วยเหลือก็หมายถึงว่าในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะเจออุปสรรคปัญหาหรือว่ามีเรื่องขัดข้องใจหรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือมีเรื่องราวต่างๆ ที่มันเป็นปัญหาแต่ต่อไปจะดีได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงอาจจะหมายถึงตอนนี้ที่เรามีปัญหากับเชื้อไวรัสโควิดนี่แหละนะคะค่ะก็ ค่อยๆนะค่อยๆอดทนนะเพราะว่า30 กว่าปีที่เรารอคอยมาเนี่ยมาถึงแล้วแต่ว่าพอเอิญท่านมาเดินวิกลคติซะนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีมังกรและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ